ยังไงตอนนี้ครับผมทุกคนสำหรับคนที่ขุดนะ ย้ายไปขุดแอปอื่นก่อน ตัวนี้ก็ได้ครับ NiceHash Miner น่าจะดีกว่า ตอนนี้ MinerGate Support ไม่รองรับ เจ็บมาก สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่NATEE CHALEECHATครับ วันนี้อยู่กับเรื่องราวของ Bitcoin ครับ มีเรื่องเศร้าใจเรื่องนึงอยากจะมาพูดให้ฟัง ต้องขออภัยทุกคนจริงๆก่อนอันดับแรก เพราะว่าทุกคนที่ติดตามมาแล้วผมก็แนะนำในส่วนของการขุด Bitcoin ไปแล้วเรื่องของ MinerGate คือวันนี้ผมเกิดปัญหากับ MinerGate ครับ คือเรื่องของเรื่องคือผมบอกให้ทุกคนขุดตัวไหนจำได้ไหม เดี๋ยวนะ XMR จำได้ไหมครับ ผมบอกให้ทุกคนขุด XMR ก็คือเนี่ยครับ Monero ตัวนี้ เดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูตรง แดชบอร์ดผมก่อน อ่ะ อันนี้ครับ อันนี้ อันนี้ อันนี้เลย อันนี้เลย ก็คือนี่ นี่คือตัวเลขที่ผมขุดได้มาแล้วนะครับ อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์แปดหก ศูนย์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  นะผมอะ เอ่อ ประมาณ ประมาณ สิบเก้า ดอลลาร์ ผมขุดได้ประมาณ สิบเก้า ดอลลาร์แล้ว ผมก็บอกตัวเองว่า โอเค ถึงเวลาแล้ว เดี๋ยวเราจะทำการย้ายเงินตรงเนี้ยเข้าสู่ในส่วนของ Account Balance ซึ่งที่จริงคลิปนี้มันควรจะเป็นวิธีการนำเงินที่ขุดได้ไปเข้าในส่วนของ Account Balance แต่ปัญหาของวันนี้ที่ผมเจอมาก็คือ อ่า XMR ครับ มีปัญหาครับ นี่ ตอนนี้ใครขุด XMR อยู่ใช้งานไม่ได้นะครับ Error ไม่รู้ทำไม พอดีวันนี้ผมคุยกับพวกต่างประเทศที่ทำกันตรงเนี้ยครับผมเนี่ย เนี่ย เนี่ยแถวเนี้ย เนี่ย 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 วันนี้คุยกันครับ ทุกคนจะบอกคำเดียวนะครับว่าทำไม XMR ถึงไม่สามารถขุดได้ XMR มีปัญหาอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยครับผม เขาบอกว่าสวิตช์ ไอ พี เป็นอย่างนู้นอย่างนี้ อันเนี้ยผมยังไม่ได้ลึกขนาดนั้นนะครับ ผมยังไม่ได้ศึกษาลึกขนาดนั้น แต่ที่รู้ๆคือวันนี้ XMR มีปัญหาครับ ก็เลยออกมาบอกทุกคนก่อนว่า เฮ้ย ทุกคนครับ XMR มีปัญหาว่า ขออภัยด้วยจริงๆ ผมแนะนำให้ทุกคนขุด XMR แต่สุดท้ายแม่งมีปัญหา แล้วยิ่งไปกว่านั้นก็คือพอ XMR มีปัญหาผมไม่สามารถ move เงินจากที่ผมขุด XMR เหรียญ XMR เนี่ย ผมก็จะ move ไง ผมกะว่าจะ move ไปส่วนของ เอ่อ account กลาง กลับกลายเป็นว่า ไม่ ไม่รู้จะพูดยังไง ผมไปที่ support ครับ เอ่อ โทษ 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 ผมไม่สามารถ move XMR ได้ ผมไม่รู้ทำไม เดี๋ยวผมทำให้ดูเลย นี่นะ ผมขุดตัวนี้มาได้ ศูนย์จุดศูนย์แปด เนี่ย ผมก็เทรดไปเลยครับ ผมเทรดไปเลย แป๊บนึงนะ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด ได้ไหม อ่ะ ลองดู ถ้าได้คือได้นะ ผมไม่รู้จะพูดยังไงวะ แป๊บนึงนะครับ ศูนย์ หกสองสาม ก็ผมก็ย้ายไปปุ๊บ account ผมโดนล็อกครับ ซึ่งผมก็งงๆอยู่เพราะว่าผมเพิ่งยืนยันตนเสร็จไปเมื่อไม่กี่วันตั้งแต่ผมเริ่มมาทำ MinerGate อะผมก็คุยกับ support ในส่วนของ เอ้ยทำไม account ผมโดนล็อก รบกวนแก้ไขหน่อย ผมก็ไปคุยกับเขา ผมเวลาคุยกับเขาครับ ผมจะส่งเป็น ticket ไปทาง support ผมส่ง ticket ไปทาง support แบบนี้ แล้วเดี๋ยวมันก็จะขึ้นมา แต่เดี๋ยวเดี๋ยวว่ากัน ซึ่งปัญหาก็คือวันนี้ครับผม support ของ MinerGate หายไป ไม่มีการแจ้งใดๆทั้งสิ้นด้วย มีแต่คนที่คุยกันว่า เฮ้ย ขุดขุดขุดกันอยู่อะแม่งไม่ได้ อ่ะ ขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวผมลองดูก่อน เผื่อฟลุกเผื่อฟลุก My S Q R cannot move โอเค แป๊บหนึ่งนะครับ ขอเวลาแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวไหนๆก็ไหนๆแล้วครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูเลย คืออย่างที่บอกครับว่า เอ็ก เอ็ม อาร์ มันถอนไม่ได้ ผมถอนเงินได้ เอ้ย ผมมีเงินใจ เอ็ก เอ็ม อาร์ อยู่ประมาณ สิบเก้า ดอลลาร์ ผมก็อยากเหลือเกินที่จะเอาไว้ในส่วนของเงินตรงกองกลาง เพื่อที่จะเอาไปเทรดต่อให้กลายเป็น Bitcoin อย่างที่ผมเคยทำให้ทุกคนดูนั่นแหละ แต่พอดีจู่ๆพอผมกดถอนกลายเป็นว่า account ผมถูกล็อก เพราะฉะนั้นผมก็ต้องหาวิธีแก้ไข ผมก็เลยตัดสินใจทักไป ครับ วิธีส่งแก้ปัญหาก็คือทักไปใน ticket ครับ อันนี้เขาเรียกว่า ticket นะครับ ก็มีปัญหาอะไรก็บอกไปเลยครับว่ามีปัญหาเรื่องอะไร แล้วก็บอกรายละเอียดไปด้วย ซึ่งแน่นอนครับว่าผมก็มีรายละเอียดแหละ เดี๋ยวนะ คือเขียนไว้หมดแล้วอะ เนี่ยทำให้ดูเลย พอดีไมค์ช่วงนี้ไม่ค่อยดี <laughs> ต้องเอาไว้ใกล้ๆอีกอะงงมาก อ่า ผมก็บอกไปว่า เฮ้ย ผมถอนเงินจากไอ้ เอ็ก เอ็ม อาร์ ไม่ได้ มันบอกว่า Account ถูกล็อก แล้วผมก็ยืนยันตนไปแล้วด้วย ทำไมถึงไม่สามารถใช้งานได้ ก็เช็คให้ผมหน่อย ผมก็บอกไปประมาณนี้ ประมาณนี้ครับ ผมกดไปปุ๊บ เดี๋ยวนะ ดูนะ ผมทำให้ดูปุ๊บ แล้วก็กดนี่เลย โอเค หลังจากนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ รอดู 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 อ่ะ ทุกคนดูดู ผมกด submit ไปแล้วนะ มันบอกว่า unknown error ไม่รู้ว่าผิดพลาดอะไร นั่นเท่ากับว่าผมไม่สามารถแจ้งในส่วนของปัญหานี้ได้ ผมไม่รู้ว่ายังไงวะ ก็เดี๋ยวรอดูอีกทีนึงแล้วกันว่าจะสามารถทำได้เมื่อไหร่อะไรยังไงครับ ตอนนี้ยังไม่แน่ใจเลย ก็เลยอยากจะแนะนำทุกทุกคนอย่างหนึ่งครับ ก็คือหนึ่งย้ายตัวขุดครับจาก เอ็ก เอ็ม อาร์ ไปขุดตัวอื่นก่อน อาจจะเป็น Ethereum สมมตินะครับ สมมติย้ายไปขุด Ethereum แต่ถ้าจะให้แนะนำแบบสุดๆเลยนะ อันนี้แนะนำแบบสุดๆเลยนะ ก็คือทุกคนควรจะย้ายไปขุดใน NiceHash ที่ผมเคยพูดไว้ในคลิปที่ผ่านๆมา เออ แป๊บหนึ่งนะ พูดแล้วเศร้าอ่ะ <laughs> เศร้าชิบหายเลย ขอโทษด้วยทุกคน ขอโทษด้วยจริงๆ เสียใจมากกับสิ่งที่เกิดขึ้น ก็หวังว่ามันจะกลับมาในเร็ววันนี้ เดี๋ยวรอเวลาแป๊บหนึ่งครับ เชื่อว่ามันคงจะกลับมาแหละ เพราะหลายๆคนก็ยังพยายามที่จะทำมันอยู่ แป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะ นี่ ก็ย้ายมาขุดในนี้แทนนะครับ ในเชตัวนี้ ตัวนี้นะครับ จะได้ปลอดภัยกว่า โอเค วันนี้ก็มาขอโทษทุกคนมากกว่าครับ ขอโทษที่ทำให้ทุกคนผิดหวัง ขอโทษที่ทำให้ทุกคนอาจจะเสียเวลาไปในบางจังหวะ ผมไม่รู้ มันอาจจะกลับมาครับ ผมเชื่อว่ามันจะกลับมา เพราะว่ามันจู่ๆก็หายไปแล้ว คนขุดตัวเนี้ย เอ็ก เอ็ม อาร์ เรียกว่าทั่วโลกเลยดีกว่า คนขุดตัวนี้เยอะเยอะมากครับ เยอะมาก ยังไงผมเชื่อว่าเดี๋ยวผมมันน่าจะกลับมา แต่ผมโคตรเสียใจเลย ยังไงตอนนี้ครับผมทุกคนสำหรับคนที่ขุดนะ ย้ายไปขุดแอปอื่นก่อน ตัวนี้ก็ได้ครับ NiceHash Miner น่าจะดีกว่า ตอนนี้ MinerGate Support ไม่รองรับ เจ็บมาก โอเคครับ เดี๋ยวยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับ ที่ทำให้คนหลายๆคนเสียเวลา ยังไงมาขุดกันด้วยตัวนี้กันก่อนนะครับ ตอนนี้แนะนำครับผม โอเคครับ ไปก่อนครับ สวัสดีครับ
แล้วอย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ